ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับรายการ TM Channel นะครับวันนี้ผมจะมาทำอะไร ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ ถ้าพูดเลยก็ขออภัยด้วยนะครับ IP อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ครับ นี่ก็คือ spawn ของเขานะครับ ครับ ก็นี่ครับ แต่แป๊บเดียว เขาจ้างผมมาโปรโมทนะครับ นี่ก็เซิร์ฟเขานะครับ เซิร์ฟเขาก็ดีนะครับ plugin ก็ครบนะ น่าจะไม่ผิดนะครับ เขาก็เพิ่งจ้างผมมาโปรโมทครับ นี่ก็น่าจะเป็นPA อ๋อ รอหน่อย เนี่ยครับ นี่ก็ใครไม่รู้นะครับ นี่ก็เป็นพวกคำสั่งวิธี protect บ้านไปยืนที่มุมของอันนี้ก็มาอ่านกันเอาเองครับ IP จะอยู่ใต้ล่างนะครับ แป๊บเดียวนะครับ นะครับ ถ้าผมเขียนอะไรแบบอยู่นี้นะ ขอไปด้วยนะครับ เซิร์ฟนี้น่าเขาจะไม่ได้ทำมั้ง หน้าเขาจะโหลดนะครับ The Massing หอยอ่ะไม่ใช่แล้วครับ เนี่ยครับ นี่ก็ เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย อ๋อนะครับ นี่อยู่ไหนวะเนี่ย มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อุ้ยสัตว์ ขี้เกียจขึ้นละ ลงแม่ง ปาก เจ็บ ไม่เจ็บเฉย เงย งงเติบ นะครับ เดินดูไปเรื่อยๆ นะครับ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง